อ่าครับทีนี้เราจะให้มาดูสภาพ คอยคลัตช์แอร์นะของอเวซ่าคันนี้นะที่ที่ไม่ทำงานนะคือ คลัตช์แอร์ไหม้นะเห็นไหมเห็นรอยขดลวดนะครับ ไหม้ สวัสดีครับนะวันนี้มาเจอกันอีกหนึ่งงานหนึ่งเคสนะ คันนี้ อาเวนซ่านะปีสองพันเก้านะมาด้วยการ แอร์ไม่เย็นนะวิ่งไปความเย็นไม่มีนะนำเข้ามาตรวจเช็คนะครับ เราได้ทำการตรวจเช็ค ได้ทำการวัดน้ำยาแอร์นะ น้ำยาแอร์มีนะคันนี้น้ำยาแอร์มีแล้วก็ เช็คในจุดต่างๆนะว่าไม่เย็นที่ตรงไหนนะสิ่งที่เราเจอคือ คอมแอร์นะคอมแอร์เริ่มเสื่อมนะคลัตช์แอร์ไหม้นะ เราจะไปดูเลยว่าไหม้และเสื่อมยังไงนะคันนี้วิ่งมาที่กี่กิโลเดี๋ยวไปดูกันครับ อ่าครับทีนี้เราจะให้มาดูสภาพ คอยคลัตช์แอร์นะของอเวซ่าคันนี้นะที่ที่ไม่ทำงานนะคือ คลัตช์แอร์ไหม้นะเห็นไหมเห็นรอยขดลวดนะครับ ไหม้ แล้วก็โมเล่ เสื่อมสภาพหมดแล้วนะคือหมดอายุงานของเขาแล้วนะ เนี่ยสนิมกินหมดเลยนะ อันนี้ คอมแอร์ไม่ทำงานเกิดจาก คลัตช์แอร์ไหม้นะมาดูตัวใหม่นะ ตัวใหม่จะไม่มีรอยไหม้นะในขดลวด แม่เหล็กคอย นะคอยแม่เหล็กของคลัตช์แอร์นะ อันนี้เป็นชุดใหม่นะที่เราสั่งมาใส่เข้าไปนะ คันนี้สาเหตุหลักๆเลย คือหนึ่งเลยไม่ยอมล้างตู้แอร์นะครับ ตู้แอร์สกปรกมากนะทำให้คอมแอร์ทำงานหนักนะพอคอมแอร์ทำงานหนัก สิ่งที่ตามมาคือ คอมเอ่อแอร์ไม่ค่อยเย็นนะพอแอร์ไม่เย็นคอมแอร์ทำงานเยอะเครื่องยนต์ก็ทำงานหนักอ่าไปถึงนู่นเลยครับน้ำมัน กินน้ำมันอีกนะน้ำมันเชื้อเพลิงนะ เราควรดูแลรักษาตาม ระยะของรถนะมาตรวจเช็คบ้างนะครับ อันนี้เราบอกหนึ่งสาเหตุที่ เสียนะครับผมเราก็จะประกอบนะฮะแล้วก็ ใส่กลับเข้าไปนะแล้วก็แวคคั่มเติมยาเติมน้ำมันคอมนะฮะ ทุกครั้งที่ถอดคอมแอร์ออกมาจะทำการเติมน้ำมันคอมเข้าไปนะครับ หลังจากประกอบเสร็จเรามาดูกันนะว่าแอร์จะมีความเย็น มากน้อยเพียงไหนนะครับ อ่ะอันนี้มาดูสภาพด้านในตู้แอร์ของคันนี้นะให้ดูจะๆเลยนะครับ ให้ดูจะๆเลย ดูสิ เห็นไหมครับ อืม นะฮะ สกปรกมากนะครับ เนี่ย ทีนี้ สาเหตุที่แอร์ไม่เย็นก็เป็นหนึ่งอาการนะคือตู้แอร์ตันนะ ไม่สะอาดพอตู้แอร์ไม่สะอาดนะครับ มันก็จะทำให้คอมแอร์ทำงานเยอะขึ้น ใช้เวลาการตัดนานขึ้นนะ ทำให้คอมแอร์เสื่อมในที่สุดนะอันนี้เป็นหลักการ เล็กน้อยๆที่นำมาบอกนะคือหนึ่งควรล้างตู้แอร์ ทุกหนึ่งปีหรือหกเดือนนะครับทำความสะอาด ตู้แอร์นะครับ มาดู blower แอร์นะที่เราถอดออกมาก็คือมีเศษไม้ ตกค้างอยู่ด้านใน blower แอร์เนี่ยว่าเราเปิดพัดลมแอร์ speed แรงๆนะครับ ก็จะมีเสียงดังนะ เป็นอีกส่วนหนึ่งนะครับ ให้เราให้ดูอีกรอบอะไรอยู่ในตู้แอร์นะเดี๋ยวเราจะล้างทำความสะอาดนะครับ ว่าจะสะอาดขึ้นมากน้อยเพียงไหนนะครับผม อ้าวอันนี้เราฉีด น้ำยาเข้าไปล้างนะครับก็จะเห็นเป็นฟองนะครับผม เนี่ย ล้างทำความสะอาดตู้แอร์นะครับ ลองกดดูสิ มุมไหนมั่ง เนี่ย ตอนนี้เป็นฟองอยู่มองไม่เห็นนะเดี๋ยวล้างเสร็จเราจะให้ดูอีกทีนะครับ ตอนนี้เป็นคราบน้ำนะที่รองออกมาจาก การล้างตู้แอร์ของอเวนซ่าคันนี้นะครับ ทีนี้เราไปดูด้านในกันนะครับ เนี่ย หลังจากที่เราทำความสะอาดนะจะเห็นว่า ฟิลเตอร์ในตู้แอร์นะครับ สะอาดขึ้นนะครับชัดเจนเลยนะ เราใช้กล้องส่องเข้าไปนะครับ นะใช้กล้องส่องเข้าไปด้านนี้นะ เห็นชัดเจนนะครับ นี่ให้ดูเลย โอ้ยสะอาดจั๊วะขาวโบ๊ะนะครับ อ่าคันนี้อเวนซ่านะครับเราได้แวคคัมเติมยาเรียบร้อยแล้วนะครับทำการซ่อม อ่าคอมเพรสเซอร์แอร์นะโดยการเปลี่ยนคลัตช์คอมแอร์นะครับ เปลี่ยนไปเสร็จเรียบร้อยแล้วคันนี้ นะต่อไปเราจะเข้าไปทดสอบ ข้างในนะความเย็น ว่าจะเย็นขนาดไหนนะครับ ด้านในตอนนี้ข้างใน ลมแรงดีนะแอร์เย็นฉ่ำเลยนะครับออกมานะ แอร์เย็นฉ่ำเลยนะครับ ทีนี้มาดูอุณหภูมิสังเกตอุณหภูมินะ ข้างนอกตอนนี้ น่าจะอยู่สามสิบหกถึงสามสิบแปดนะครับเพราะร้อนจัดเลยนะ อุณหภูมิเริ่มลดลงนะเหลืออยู่สิบกว่า สิบเอ็ด สิบสององศาก็ถือว่าปกตินะสำหรับในรถยนต์นะครับผม ครับผมเสร็จแล้วนะกับงานซ่อม แอร์นะคันนี้เอาโตโยต้าอาเวนซ่านะคือได้ทำการเปลี่ยน คลัตช์คอมแอร์นะล้างตู้แอร์ทำความสะอาดต่างๆนะ ความเย็นก็เย็นในระดับที่ปกตินะ วันนี้ กับ งานซ่อมแอร์นะเสร็จแล้วนะครับกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม และอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามทางช่อง YouTube อู่แง้เจริญการช่างด้วยนะครับ
Sorry ass D J.